ครับ ผมยินดีครับทุกวันนี้มันลืมหมดแล้ว
มา
มันไม่มีเฮียอะไรเหลือแล้วดิใช่ไหม
มา เฮ้ยโอเคโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเลยแป๊บหนึ่งไปเลย
มันไม่มีเฮียอะไรเหลือแล้ว ไม่ต้องมาทำเฮียอะไรฮะ
ยืนรอตรงนั้นเลยยืนรอตรงนั้นเลย
มาแล้วได้เฮียอะไรขึ้นมา
ไปเร็วเฮ้ยคนแก่น้อยใจรีบไปเลยให้ไวเลย
สภาทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อม ถ้าจาขอบเข้ามาตรงนี้ฆ่าแม่งเลย
พ่อพโบเรามาว่าไง ฮัลโหล
ถ้ากูมีเรื่องกูคงตายไปแล้วล่ะ
ผมโทรกลับพ่อพะโบไม่รับ
ตอนที่มึงโทรมากูตายอยู่
<laughs> แล้วทำไมไม่โทรผมไวกว่านี้300,000นั้นพ่อพะโบอาจจะเสียแค่แสนเดียวเพราะผมจะปกป้องพ่อพะโบได้
เสียไป 100,000จริงๆ
<laughs> เอา ไหนเขาประกาศว่า300,000นะ เอา
ก็มันยกเลิกก่อนนะเขาอุ้มกูมาทีหลังกูก็ให้เขาไปเป็นค่าน้ำใจอ่ะ
อ่าการทำใจ
แต่แทนที่แสนนี่จะเป็นของมึงไง
ก็ใช่พ่อพะโบโทรหา
แล้วมึงต้องโทรศัพท์อ่ะ
ช้าไปนิดนึงก็
มึงแม่งมึงก็ไม่ได้รักกูจริงไง
ทำไมผมจะไม่รักรักสุดหัวใจเลยรอบหน้าผมเอาแค่50,000
ฮะ มึงนัวเนียสิงโตพี่ตั๊ดเนี่ยแม่งไม่ได้รักกูจริงหรอก
ไม่รักรักสุดๆเลยเอาแกอ่ะคนแก่น้อยใจอีกแล้ว โอ้ยผมมาเจอหน้าจ้า
มันไม่ได้เกี่ยวคนแก่น้อยใจไอ้เหี้ยคนมันมีปัญหาคนมีปัญหาคนมันเคยโทรหาแล้วแม่งไม่มาช่วยกันไหนไอ้เหี้ยแม่งให้รู้สึกไงวะ
ก็นี่ไงก็โทรกลับไปแล้ว ก็โทรกลับแล้ว ตอนที่มีเวลาว่างทำไม
มัวแต่ทำเสียงเป็น ขอบว่านะมันต้องแล้วกูอะแล้วชีวิตกูอะนะ
ไม่ ไม่โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวโทรปุ๊บรับปั๊บโทรกลับปุ๊บเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่องแบบนี้แม่งมันอยู่ที่คนเว้ยเนี่ยขนาด
นะ
ในสมองกูยังบอกแล้วพอดังแล้วแม่งก็เปลี่ยนไปหมดอะ ลืมไปหมดแล้วว่าวันก่อนๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่ ไม่เหลือ มาเวนี้แล้ว
เข่าเข้ามากันแต่ละคนคลานเข่าพี่ครับผมยินดีครับทุกวันนี้มันลืมหมดแล้วมันไม่มีเฮียอะไรเหลือแล้วดิใช่ไหม
มา มา เฮ้ยโอเคโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเลยแป๊บหนึ่งไปเลย
มันไม่มีเฮียอะไรเหลือแล้วไม่ต้องมาทำเฮียอะไรฮะ
ยืนรอตรงนั้นเลยยืนรอตรงนั้นเลย
มาแล้วได้เฮียอะไรขึ้นมา
ไปเร็วเฮ้ยคนแก่น้อยใจรีบไปเลยให้ไวเลยเอาแล้วเอ่ยชื่อแล้วนัวเนีย cactus สิงโตจาคอบบอกว่าในวันที่เขาลำบากโดนไล่ฆ่าไม่มีใครสนใจเขาเลยโทร
ไม่ ทำไม
เอ้าแล้วกูเพิ่ง
ไปก็ไม่รับ
เอ้า
รับปากพี่โจนไป
แล้ว
เออ
เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวไปเลยชิบหาย
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาไง
แล้ว
ไม่ได้รู้ได้ไงว่าแบบไม่สนใจ
เนี่ยก็โทรมาเนี่ยเขาบอกในวันนี้อยู่หน้าสภา
อยู่ไหนอ่ะก็โทร ไปรับหรือเปล่า
เอาก็ไม่ใช่ไงถูกต้องเมื่อกี้เขาบอกกูโทรไปกูแม่งก็ไม่รับสายวันที่มึงโทรไปคือกูตายไปแล้ว
โทรไปรับหรือเปล่า
มึงมา
เอางั้น
น่ะ
เอางี้เอา
เอาไง เอาไง
นั่งสเก็ตไปหาเขาไปลากสเก็ตไปหาเขาไป
ไป ด่วนไม่ต้องลากสเก็ตเลยด่วนเลยเอารถใครก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวรถ
มันหน้าสภาเก็บรถได้หน้าสภาเก็บรถได้
สเก็ตสเก็ต
ไม่สเก็ตดีกว่าสเก็ตดีกว่าจบเลยเนี่ยสเก็ตเลยเนี่ยไปเลยสเก็ตไปเร็วๆ
นะ ปา ด่วนเลยด่วนเลยน้อยใจละน้อยอกน้อยใจละ มาเวคนแก่น้อยใจละแล้วมีการบอกว่ากูไม่ได้แก่กูไม่ได้น้อยใจเออแต่ในวันที่ลำบากอะลืมกันไปหมดแล้วเขาพูดอย่างนี้
น้อยใจอะไรอ่ะ
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ อุ๊ย
ชิบหายแล้วพี่ตั๊ด
โอ้ย
คุณตั๊ด คุณตั๊ดเป็นอะไร
เร็วเร็วหน้าสภาเร็วเร็วด่วนเลยด่วนเลย
เนี่ย
มีซื้อติดตัวอย่างเดียวครับผมนั่นแหละที่ผมลง
คือลงใน130อ่ะตั้งแต่เบิกวันที่9 เดือน 5
ครับ
ครับฮะ
สภาทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อมถ้าจาขอบเข้ามาตรงนี้ฆ่าแม่งเลย
เอา minigun เลยเจอ minigun เลย
แต่ว่าจาขอบเป็นลูกหนูนะครับมันมาหรือยัง
ดาดีพี่ให้ดาดีไปแล้วไง
งั้นเดี๋ยวผมเป็นซับเดี๋ยวผมยิง
special แล้วกันไม่ได้ใช้ปืนนี้นานละ
เดี๋ยวผมยิงให้ล้มก่อน
คือเขามากี่หมื่นคนทำไมถึงต้องเตรียมกันขนาดนั้น
อ๋อโอเคครับ
อ้าวตือใช้อาวุธหนักก็ไม่บอกโถ
ให้ไม่พี่หมอให้น้องๆเข้าไปก่อนให้น้องๆเข้าไปก่อนแล้วเราก็
เอา
เรายืนเล็ง
สวิตเบสนี่แหละสวิตเบสนี่แหละ
เดี๋ยวผมเป็นสายชาร์จโอเคป่ะผมยิงให้ล้มโอ๊ยอะไรวะน่ะ
นั่นหรือเปล่า
ฉึกฉากว่าอันนี้
จะยิงเลย
นี่ไงเห็นป่ะฉึกฉากจริงด้วย
ยืนประกบพระท่านไป
ไม่ผมไม่ได้เบิกเลยเนี่ยเอาไปเหลือ9999 ส่งของฟรีเนี่ย
โอ้โหไข่แมงขี้ห่วงถ้าจักรยานยังลกเลย
แชทลันเลย
พาลุยเลย
หรือว่าถ้าเกิดเข้ารีเมืองมาถามจาขอบที่เข้ามาถ้าเกิดใครอุ้มจาขอบได้กูให้ล้านหนึ่งเอาไหม
โอ้โห
เอาจาขอบเลยเหรอ
แล้วเขาเอาจริงนะล่ะแล้วมันมีคนเอาจริงนะล่ะ
ตัวเลขมันเย้ายวนอยู่นะ
ก่อนอื่นต้องเคลียร์กับหมอก่อนครับ
ก่อนเคลียร์หมอเคลียร์ตังก่อนไม่ได้ไม่มีไม่ถึง
ไม่มาแล้ว
จาขอบได้ล้านหนึ่ง
นี่มายืนทุกคนมายืนล้อมพนักท่านแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูป
เจ้าของมีมูลค่าขนาด
คือจังหวะชุลมุนเกิดอะไรขึ้นมาท่านหนีไม่ได้แล้วนะติดเราหมด
เฮ้ยแต่เหลืออีกตั้ง
นี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
โอ้
ไม่น่าจะต้องทำอะไรมันแล้วแหละ
จะตายอันนี้นวลเนี้ย
เก็บไม่ให้หมดเลย
เก็บหมดเลย
พี่วิกเตอร์ห่วงสวิตช์เบสซะด้วยลบเร็ว
ไหนวะ
ไปไหนอ่ะนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงกลางวงอยู่กลางวงอยู่กลางวงโอ้ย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 อุ้ยอะไรอ่ะเพื่อน
ยิงคู่ก่อนยิงคู่ก่อน
ขอบคุณพี่เมลอน
ขอโทษเขา
ตะกี้แต่ยิงคู่เกาะผมหายไปครึ่ง
ใครเลยคนปากจุ๊บหน่อย
โอ้ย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 ไอคนยิงข้างหลังอ่ะร้อย
ดุยแล้วนะ
เจอช็อตเจอช็อต
เอ้า
เฮ้ยโห
อย่าทำหมออย่าทำหมอ
ไอ้ร่อนเดี๋ยวร่อน
ไอ้เซนเซ่
เฮ้ยแฮม
เอาให้หมดเอาให้หมด
ได้ไหมได้ไหมทำไมคนเราล้มเยอะจังวะแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้แฮมตาย
อ้าว
อุ้มไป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 
ทำไมเขา
ทำไมไม่แรงจังวะ
ไปไปไป ใครแทงเหรียญกู
ใครแทง ไม่รู้
มีจนหนูบัวแทงหนูไม่เดาส่ง
ไปครึ่ง
แม่นั่นแหละเป็นคนยิง
โอ้ยไอ้ปืนจากหน้าสภา
ใครใส่ชุดแมวอ๋อไอ้สิงโตเป็นแก๊งใช่มันใช้ได้
ลี่ทำไมตาย
ออกแก๊งแล้ว
ฮะออกแก๊งแล้วเหรอ
ไม่เอาทรงเลย
ไอ้เฮียไอ้โตเรียบร้อยเป็นหนี้เป็นสินไอ้โตใช้เพนเรียบร้อย
ร้อยปา
ดาว
ใครเห็นว่าใช้ใครเห็นว่าใช้
ผมไม่มีเพนดูในตัวดิผมไม่มี
อ่ะเพิ่งใช้ไปไงมันเลยหมดอ่ะ
เอา AD ชุบหน่อย AD ชุบหน่อย AD ชุบหน่อยชุบเราก่อน
ถ้าอย่างนั้นผมน่าจะจำผิดเองครับผมท่าน
ไม่มี
นี่มี AD ไหม
จำผิดนะ
ผมอาจจะเป็นสภาเรากดเองแหละเพราะว่าผมก็ปั๊มเหมือนกัน
เบิกไป
ถ้าอย่างนั้นผมน่าจะจำผิดเองครับผม
ไม่มีผมไม่มี
จำผิดนะ
แล้วแม่จะยิงพวกเดียวกัน
เองแหละเพราะว่าผมก็ปั๊มเหมือนกัน
ผมไม่มีของเลยไม่มีของปั๊มเลยในตัว
จริงเปล่า
จริง
จริงๆมันไม่เกี่ยวจริงๆมันไม่เกี่ยวกับนัวเนียพี่ตั๊ดแล้วก็สิงโตเลยนะมันเรื่องของเรื่องมันเกิดคือว่ากูโทรหาจาคอปในขณะที่กูกำลังมีเรื่องอยู่
ไม่ให้เขา
แม่งโทรกลับมาตอนกูตุยไปแล้วอ่ะ
ผมดูทุกคนเห็นไหมผมรีบโทรกลับขนาดไหนทุกคนเห็น
ไม่เห็นเห็นเหมือนคุยหญิงอย่างเดียว
มันไม่เหมาะสมอ่ะก็เลยทำให้เพื่อนต้องโดนไปด้วยนะจาคอป
คือเขาดูไม่รักพี่ไม่ดู
มันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะทำไม
มันไม่เหมือนเดิม
แล้วหลังจากนี้ที่พี่บอกว่าหลัง
โทรกลับแล้วแต่ว่าพาโบไม่รับสาย
ค่าหัว1 ล้านจริงไหมฮะ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวหลังรีคนน่าจะออก
ของจริง
เดี๋ยวว่าแต่จาขอบเลย
คำถาม
ไปพี่ไม่
แล้วถ้าผมรอดแล้วถ้าเงื่อนไขคือถ้าผมรอด
รับเลย
ก็ดีไป
เอาจริงไม่ต้องกลัวใครอุ้มเอ๋อหรอกโตนัวเนียพี่ตั๊ดเนี่ยแค่นั้นแหละ
เยี่ยม
เก่งมาก
เอาจริงผมโทรไปก็ไม่รับสายเหมือนกันนะจริงๆนะตรงเนี้ย
ไม่เดี๋ยวนี้ขับ
ไม่รับสาย
เดี๋ยวนี้ขับแต่รถไงเดี๋ยวนี้ขับแต่รถแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วก็บ่นว่าแบบพวกมึงไม่โทรหากูบ้างพอโทรหาแล้วรับไหม
เดี๋ยวนี้เริ่ม
เอา
ดูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เอา
แดงมีไม่มีชื่อใครบ้างกลุ่มแดง
ครับ
ครับ
ไม่ได้ผมเจอบอสตอนกลางวันนะไม่ต้องโทรด้วยเจอเลยลงมาถึงเจอ
โทรหาก็ไม่รับอะไม่เหมือนเมื่อก่อนเปลี่ยนไปอย่างเยอะชัดเจนแล้วตอนนี้
กูว่ามีคนตาย
เอาจริง
โทรศัพท์ขึ้นมาหลักฐานก็ชัดๆอยู่มันก็จะมีเบอร์ที่ไม่ได้รับสายอยู่ก็ลองดูมีชื่อใครบ้าง
ใช่ใช่
เอาทำไมเราไม่ชุบคนเรา
ทำไมหรอ
ชุบสิ
กูเสียวว่า
ตายเราทำไมดิชุบสิ
มี AD อยู่ค่ะ
นอนกองเลย
จ่องช่วยหน่อย
แม่งมาทั้งปืน
ไม่รู้เหมือนกันด้ามาด้าโดนใครใส่มีดเข้ามาเซาะเข้ามา
ที่ตุยกันอยู่ตรงนี้คือที่มันเอง
ด้าไม่มีเลือดด้วยเมื่อกี้ อ้าวแล้วบอสนิ่งไปเลยว่ะบอสนิ่งไปเลยว่ะ
สวัสดีครับอะไรวะเนี่ยเย็ดแค่กูทันด้วยเฮ้ยเชี่ยสมองโอ้ยกูทันด้วย ได้อยู่ได้อยู่
ตกดุมดักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมจะจอดฉัน
คนนี้คือพี่ตั๊ดผมจำได้
ใช่ใช่ใช่ครับบอส
คนนี้คือสิงโต
ครับบอส
หัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลืองนี่
พี่ตั๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีเมลอน เมลอน
บอสจำโนเนียได้ป่ะบอส
อยากเป็นประชาชน
คนนี้คือนัวเนียที่จำได้
ตัวหนู
คนนี้คนนี้คนนี้หัวเหลือง
อยากมาอยู่กับพี่ไหมนะ
แม่งโดนถอดบ่อยแน่เลย
หืม
โดนโบโดนโบ
อยู่กับพี่ก็โดนกระทืบ
โดนถอดบ่อยแล้วพี่
โดนโบโดนโบ
นี่คำใหม่เสริมไม่คำนึงอ่ะโอ้โห
ใครพ่อมึงไอสัตว์
เออ
มึงโดนถอดบ่อยได้ขอบ
เรียกเมลอนไหมเราเรียกเมลอน
แม่เมลอนนี่ไง
แม่เมลอน
พ่อพาโบกับแม่เมลอน
แม่เมลอนเลยเหรอ
ใครแม่มึงคะ
พี่ไม่
เออ
พี่มา
เออ
ใคร
ใครแม่มึงคะเออ
เรียบร้อย